ที่สวัสดีครับผมโจชนายจากคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับ วันนี้เราอยู่ในห้องทำคลอดที่โอเคคอเรลเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศการทำคลอดม้านะจ๊ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปดูการทำคลอดของม้าใหม่ที่ฟาร์มกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลย
เบรกหน่อยลูกเบรกหน่อยเบรกหน่อยหายใจหายใจหายใจ ใหญ่ตัวใหญ่นะ ตัวเมียครับ ตัวนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
น่าจะครับ
ก็ด้วยธรรมชาติของม้านะครับ ม้าเป็นสัตว์ที่ถูกล่าเนาะ เกิดมามันก็ต้องรีบยืนให้ได้ด้วยตัวมันเองให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็พอมันยืนได้เนี่ย มันก็ต้องไปหานมกินให้ได้ภายในสองชั่วโมงนะ คือถ้ามันออกมาแล้วมันสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง หรือหานมแม่มันกินได้ตัวเอง หรือถ้ามันทำไม่ได้ในบางขั้นตอนเราอาจจะช่วยมันได้นิดหน่อยนะครับ ถ้ามันทำได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรละ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามคาวบอยไทยใครก็ได้ในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย